ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนบอดไม่ใช่หูหนวกตาบอดแต่บอร์ดของกยทจะช่วยดันให้ทุกอย่างของชาวสวนยางดีขึ้นเด้อ <laughs> สิบอกให้
บอร์ด
ต้องช่วยพี่น้องชาวสวนยาง
อย่าคืนอย่าคืนสวนยางคืนสวนยางเพราะน้องเป็นคนตาย ไม่รัก
โอเค
เย้ ชื่นใจหน่อย
ในการสัมมนาเรื่องแนวทางเพื่อการพัฒนาเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางของการยางแห่งประเทศไทยที่โรงแรมอันวาเรสจังหวัดบุรีรัมย์ฟังเกษตรกรชาวสวนยาง
ผมมั่นใจครับว่าแม้ชาวอีสานจะไร้ที่นั่งในบอร์ดการยางนะ นะเราพูดพูดตรงไปตรงมานะครับว่าวันนี้เรายังเห็นว่าบอร์ดที่มาวันนี้ยังมีความตั้งใจที่จะผลักดันนโยบายต่างๆ
บอกเลยครับว่า ปัญหาทั้งหมดที่ท่านได้ฝากไว้เนี่ย เราในฐานะกรรมการบริหารบอร์ดการยางเนี่ยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ รับปัญหาไปทุกเรื่องจะนำปัญหาทุกอย่างเนี่ย มาเจาะลึก และวิเคราะห์ และจะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ก่อเกิดประโยชน์มากที่สุดตรงความต้องการของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางและที่สำคัญ ต้องทำได้จริง
ฟังบอร์ดของกยทชุดใหม่แล้วจะดูสดใสมีความหวัง
บอร์ดของกยทจะช่วยให้วิถีพี่น้องชาวสวนยางทั้งประเทศลืมตาอ้าปากมากกว่านี้ได้อย่างไรครับ
ปัจจุบันนี้ค่าครองชีพไม่สอดคล้องกับราคายางจะทำอย่างไรให้ยางพาราในประเทศไทยเป็นสินค้าที่มีมูลค่าเพื่อยกราคายางให้มันสูงกลับมาเหมือนดั่งอดีตให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงของการดำเนินชีวิตที่เป็นอยู่
อนาคตเราจะได้ราคายาง เจ็ดสิบแปดสิบบาทค่ะ แล้ว <laughs> จะพยายามรักษาชีวิตเพื่อรอดูวันนั้นค่ะ
พี่น้องชาวสวนยางต้องมี
สรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าถ้าทำได้อย่างบอร์ดของกยทเว้าชาวสวนยางพาราก็อุ่นใจขอรับ
วันฟ้าสีทองผ่องอำไพพี่น้องสวนยางทั่วประเทศไทยจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินแม่นบ่
มาน้องมาอ้ายจะพาไปเบิงอีสานเดี๋ยวนี้มีเงินมีงาน ยางพาราเบ่งบานอีสานบ้านเฮา ข่าวดีๆกับพี่คำรณแนวทางจะช่วยชาวสวนยางรัฐไม่ได้ทิ้งเพียงแต่ยังทำได้ไม่ถึงใจเท่านั้นนะ <laughs> จะบอกให้บุรีรัมย์
ยางพาราเบ่งบานอีสานบ้านเฮา